มาเรามาหาแนวกินกันค่ะ เพื่อนๆ ข้าวโพดเด้อ นี่มีข้าวโพดนี่ ลองดูนะ ปาริดาจะหั่นได้ป่ะแบบนี้ พอได้อยู่พี่น้อง เราจะทำแบบให้มันเคี้ยวง่ายที่สุด ที่เขาขายทั่วๆไปอ่ะที่อะไรนะข้าวโพด เนยอะไรน่ะ เขาจะทำเป็นเม็ดๆเนาะ ปาริดาว่ามันเคี้ยวยากอ่ะคือเราแก่แล้วฟันมันไม่ค่อยคมไง อืม มันก็จะ เคี้ยวยากเด็กๆเขาคงไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ ปาริดาก็เลยจะทำแบบนี้ เพื่อความ เคี้ยวง่ายเป็นส่วนของส่วนตัว เอาใจคนสูงวัย <laughs> เอาเอาใจตัวเอง <laughs> นะอ่ะ โอ้ยสวยงามมาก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 เลย นะเดี๋ยวดูกัน ดู สวยงามเลย หั่นออกมาด้วยมีด ปอกผลไม้แล้วแบบ ละเอียดยิบเลย เดี๋ยวจะกวนใส่เนยใส่กะทิผงแล้วก็มะพร้าว ซึ่งกวนกับน้ำตาลเก็บไว้ในตู้เย็นนะแล้วจะมากวนใส่กันเวลาอยากกินของหวานเนี่ยเราก็เอาทุกอย่างมาผสมกัน เราก็จะได้ เปียกข้าวโพด ที่จริงอ่ะเราไม่ควรจะกินเยอะเนาะ แต่เราจะใส่จานใหญ่ มันจะได้เย็นเร็วๆ เหลือเหลือ เอาแค่นั้นแค่นั้นพอ คงเย็นพอกินได้แล้วแหละเนาะ โอ้ กิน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  อืม หวานมันหอม อืม ห้ามกินเลียนแบบปาริดาด้วยอ้วน อ้วนแน่นอน บางทีมันหิวของหิวของหวานไง มันใช้คำว่าบางทีไม่ได้ไปได้กินทุกวัน อืม ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณมาก ๆ ที่มาเยี่ยมชมนะคะ Thanks so much, my friend. See you next video. Bye bye.